คนสนิทเปิดปมร้าวสุนารีวาวเตอร์อะไรทำให้รักสิบปีถึงทางตัน ทำเอาคนรอบข้างรวมไปถึงแฟนคลับต่างพากันส่งกำลังใจให้นักร้องลูกทุ่งสาวสุนารีราชสีมา อย่างล้นหลามหลังจากที่เจ้าตัวออกมาโพสต์เศร้าว่าได้สูญเสียพี่สาวอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ รวมถึงเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้ปิดฉากสิบปีเส้นทางรักต่างวัยกับสามีวาวเตอร์ลงแล้วด้วย ล่าสุดข่าวบันเทิงช่องแปดเผยว่าได้ทำการติดต่อไปคนสนิทของพี่สุนารีประเด็นที่โพสต์เลิกกับแฟนประโยคแรกเขาบอกว่าก็ตามพี่สุนันแหละหมายถึงว่าตอนนี้จริงๆไม่รู้เลิกหรือไม่เลิก เร็วๆนี้พี่สุออกมาพูดแน่นอนมีการระหองระแหงกันจริงไฟมันยังแรงอยู่เลย ตอนนี้วาวเตอร์อยู่ต่างประเทศนอกจากนี้เผยต่อว่าจากการที่ฟังคนสนิทพูดคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ